สวัสดีเด้อพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนจ้า วันนี้ก็จะพาทุกคนมาแกงหัวปลีนะคะ ใส่ปลาทูนะคะ ทุกคนนี่คือวัตถุดิบของเรานะคะ มีมะเขือเทศชะอมผักอีตู่นะคะ ผักนางตู่นะคะ ทุกคนเครื่องแกงยายก็ตำไว้แล้วนะเครื่องแกงก็จะมีหอมกระเทียมตะไคร้นะคะ
คะ
แล้วก็กะปิเกลือนิดนึงนะคะ ทุกคนเราก็จะมาคั่วพริกด้วยน้ำล้างครกนะคะคั่วไปให้หอมนะคะแล้วแต่นะคะใครจะใช้น้ำมันผัดก็ได้นะคะ
แล้ว
ทุกคนยายยังไม่ใช้น้ำมันนะคะยายใช้น้ำล้างครกนะคะ ทุกคนผัดให้หอมจ้า ผัดวนไปคลุกเคล้าวนไปคลุกเคล้าให้เข้ากันโคเลโคเลลงไปนะคะ ทุกคน แล้วจากนั้นเราก็จะมาเติมน้ำลงไปนะคะ เติมน้ำลงไปแล้วก็รอให้น้ำเดือดสักพักนะคะ เราถึงจะใส่หัวปลีลงไปนะคะ ทุกคน แกงนี้ก็จะคล้ายๆกับแกงขนุนนะคะ แกงสูตรเดียวกันเลยจ้า น้ำเดือดจุบุจุบุแล้วเราก็จะมาใส่หัวปลีลงไปนะคะ ทุกคน ใส่ลงไปแล้วก็จะโคเลโคเลสักหน่อยนะคะ ก็จะรอให้น้ำเดือดสักพักนะคะ วันนี้ก็แดดแรงแรงนะคะ ทุกคน แดดร้อนมาก เพราะว่าทำอยู่นอกระเบียงนะคะ เราก็จะมาใส่ปลาทูลงไปเลยนะคะ ปลาทูมะเขือเทศนะคะ ตัดความฝาดนะคะ ทุกคน ตัดความฝาดแล้วน้ำมันก็จะเปลี่ยนสีเป็นนัวๆขุ่นๆนะคะ ใส่ให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ชะอมเราก็จะใส่ทีหลังนะคะ แล้วก็คนโคเลโคเลให้เข้ากันนะคะ ทุกคน แล้วก็จะตั้งไว้ให้มันเดือดสักพักหนึ่งนะคะ เดือดสักพักแล้วก็จะมาปรุงกันค่ะ น้ำเดือดได้ที่แล้วเราก็จะมาปรุงกันค่ะ ใส่คุณยายชูลงไปนะคะ ทุกคนด้วยซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำปลานิดหน่อยนะคะ
ตาม
อย่าใส่เค็มเน้อ เดี๋ยวจะเป็นโรคไตนะคะอ่าใครกินปลาร้าก็ใส่ปลาร้าลงไปได้เลยนะคะยายจงยังไม่กินปลาร้านะคะ
ส่วน
ช่วงนี้นะคะ งดก่อนนะคะ ปรุงไปให้มันแซ่บเด้อจ้ะทุกคน ใส่อะไรก็ใส่ลงไปนะคะ มันจะรสกลมกล่อมนะคะ ถ้าใส่มะเขือเทศลงไปรสก็ชาติก็จะอร่อย คลุกเข้าชิมให้พอดีนะคะ พอได้ที่แล้ว เราก็จะมาใส่ผักลงไปนะคะ คือชะอมแล้วก็ใบแมงลักนะคะ ใบแมงลักใครจะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะคะ
นะคะ
ทุกคนใส่แต่ชะอมก็มีกลิ่นหอมแล้วนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าโคเลให้เข้ากันอีกรอบนะคะ ใบแมงลักแล้วก็ชะอมสลดสักหน่อยแล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีลงไปนะคะ หอมหอมหอมนะคะ ทุกคนมานะคะ ทุกคนเสร็จแล้วนะคะ มากินข้าวด้วยกันเด้อ ปล่อยให้เดือดจุบุจุบุสักพักนะคะ เราก็จะตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟจ้า